อาบน้ำให้โอ้โหหมดโอ่งเล่นขี้โคลนเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ที่นี่บุรีรัมย์ค่ะ ทำงานก่อนค่ะทำงานส่งก่อนค่ะทำการบ้านส่ง Facebook AI มาก่อนค่ะ คลิปหนึ่งค่ะ คลิปยาวสะสม 60,000 นาทีค่ะ ยาวรับ เงินจากโบนัสค่ะ กับภาพนิ่งค่ะค่ะ ขอไปเก็บไก่ค่ะ คือน้องแบบว่าสะอาดสะอาดค่ะดิฉันอาบน้ำให้หมดโอ่งเลยค่ะ นู่นแม่ใหญ่กับนู่นค่ะขี้โคลนค่ะ บ้านนู้นยังไม่เอาแม่ใหญ่กับโพดำออกอีกสายแล้ว เมื่อคืนก็ดิฉันพากินยาดึก กี่ทุ่มก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาหลอกเลยถ่ายไว้ดูหน่อยค่ะ ส่วนน้อยที่จะแบบสะอาดอย่างนี้ ส่วนมากคือขี้โคลนค่ะ ลูกดิฉันชอบ ขี้โคลน นี่ก็ไก่ดิฉันหมดแล้วค่ะ รุ่นใหญ่ก็อยู่ในสุ่ม7ตัวค่ะ อยู่ข้างนอก1ตัวรุ่นใหญ่8ตัวค่ะ น้องก็กินหญ้าสัก ดิฉันก็ค่อยไป เปิดไก่กวาดขี้ไก่ก็ให้อาหารไก่ค่ะ ฝนตกก็วันนี้ก็เขียวขจีค่ะกรีนไปหมดค่ะ ธรรมชาติ วันนี้ก็สวยงามค่ะ ฝนตกมาแล้วก็สดชื่นค่ะ มะละกอแขกดำดิฉันมารอบสองแล้วค่ะ กรอบกรอบกรอบค่ะมะละกอ มะละกอดก ออกลูกทีแบบกลัวต้นจะหัก อันนี้คือรอบสองแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังบ้านดิฉันตรงนี้ก็ตอนแรกคิดว่าจะทำเป็นครัวค่ะดิฉันอยู่คนเดียวก็ไม่มีเงินแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะทำตรงไหนก็ได้ที่เยอะ มีเงินก็ถมดินทำครัวค่ะ ถ้าดิฉันมีเงินดิฉันก็ จะทำโรงครัวโรงควายโรงไก่โรงรถค่ะ คนเราเขาเรียกว่ามีสิทธิ์จะฝันคนเราอย่าหยุดฝันตัวเองค่ะฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงมันค่ะ ความฝันทำให้เรามีแรงมีพลังต่อสู้ต่อไปค่ะอันนี้คือ พุทราพันธุ์นมสดนะคะ ทุกอย่างซื้อจากลำปลายมาศพันไม้หมดเลยค่ะอยู่ตรงข้ามอำเภอลำปลายมาศเยื้องๆค่ะ คือพันไม้เขาดีค่ะกับร้านต้นกล้าอาชีพที่ฉันก็ซื้อค่ะ พืชผักสวยงามค่ะ น้อง เวลาน้องหล่อๆก็อยู่นานๆหน่อยเถอะ คือจะลงแต่ขี้โคลนค่ะเพื่อนๆค่ะ หล่อๆก็โชว์ความหล่อนานๆหน่อยค่ะ ลูกดิฉันโหบ่อปลาดิฉันค่ะอาหารปลายังไม่ได้ให้ค่ะซื้อมาอีกแล้วเมื่อวานซื้อมา2 ถุงค่ะ ไก่ดิฉันหมดนั่นแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไก่บ้านนี่คือเป็นไก่ที่อร่อยมากและแพงค่ะเนื้อจะแน่นเนื้อมันจะไม่ยุ่ยเหมือนไก่ฟาร์มแต่ดิฉันไม่ทานไก่บ้านไงคะ ดิฉันไม่ทานไก่บ้านไม่ทานกบไม่ทานเขียดไม่ทานนกไม่ทานหนูไม่ทานปลาไหลไม่ทานสัตว์ใหญ่ กินได้แต่ปลาซิวปลาสร้อยค่ะดิฉันถึงเลี้ยงปลานิลกับปลาตะเพียนกับหอยจุ๊บคืออาหารของดิฉันค่ะ แต่ดิฉันทานในนี้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะหอยเชอรี่ดิฉันทานค่ะปูก็ทานค่ะ ปลาเต็มเลยค่ะได้ยินเสียงมาแล้วค่ะ มีน้ำแล้วค่ะมีน้ำ ดิฉันก็รักษาน้ำไว้ได้ค่ะ อุ้ยไก่ตกอ่ะ อุ้ยอึ่งเหรอคืออะไรวะเนี่ย ไม่ได้เอาไม้เขี่ย หาไม้ก่อนค่ะ ตัวอะไรพองๆ ทำยังไงดีคะ เดี๋ยวเอานี่ก่อนลงแฉะ ปลาดิฉันมีเป็นพันแล้วค่ะ อุ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย อึ่งป้อมกันเหรอคะเพื่อนๆคะดิฉันไม่ได้พามาดูอึ่งป้อมกัน ป้อมกันนะคะพูดไม่ชัดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันคือตัวอะไรวะ3 ตัวเลยค่ะ ฉันพาดูควายดูธรรมชาติดูบ่อปลานี่คือ อันนี้อะไรวะอะไรวะอึ่งคางคกอะไรวะตายแล้วตกใจหมดค่ะ ปั้มกัน3 ตัวเลยค่ะแม่ ดิฉันก็รักษาน้ำ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะคะ พูดไม่เพราะค่ะลืมตัว ปลาดีใจค่ะ ปั้มกัน3 ตัวเลยค่ะแม่ ขึ้นไปคืนค่ะดิฉันตกใจนึกว่าลูกไก่ดิฉันตก ยูคานี่ก็แพงนะคะ ไม้ยูคา สมัยก่อนทำตอกเสาเข็มดิฉันก็ ลงยูคาที่หลายพันค่ะ กระสอบ ยูคารองมันจันค่ะไม้นะสีเอาไม่อยู่มันจันถล่มค่ะสมัยก่อนนะคะ รับเหมา ยูคาแพงค่ะยูคาสดทำ โรงไก่ทุกอย่างค่ะปลูกยูคาก็ดี แต่ปลูกแล้วดินมันจะเสีย ปลูกแล้วก็คือต้องปลูกเลย ดิฉันก็มาแนวแบบว่า ปลูกทุกสิ่ง ปลูกทุกอย่างที่กินได้และทานได้ค่ะ ดิฉันคือเกษตรมือใหม่ค่ะ เกษตรผสมผสานค่ะ ผสมผสานคือมะละกอหนึ่งต้นมะม่วงหนึ่งต้นฝรั่งสาลี่อะไรอย่างนี้กล้วยบานาน่าค่ะ เขาเรียกว่าปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่ทานได้ปลูกลงไปโดยไม่หวังผล ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ จะขึ้นไม่ขึ้นก็แล้วแต่ขอให้ดิฉันได้ปลูกค่ะ ดิฉันปลูกไอ้นี่ไปแล้วนะคะเพื่อนฟักทอง ฟักทองแบบว่า อันนี้ตะไคร้ค่ะตะไคร้ สมุนไพรอย่างดีค่ะ ตะไคร้ก็ปลูกยาก สิ่งเดียวที่ปลูกไม่ขึ้นคือ มะกรูดค่ะ ดิฉันก็ซื้อจากลำไปมาดพันไม้ต้นละ100 บาทตายอีกแล้ว มะนาวขึ้นอยู่ค่ะมะนาวมีเม็ดมะนาวไรเม็ดก็ซื้อมา นี่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรานี่ก็ซื้อนะคะนี่ค่ะ ซื้อจากร้านต้นกล้าอาชีพค่ะ บ้านนู้นไม่เอาควายสักที ธรรมชาติ หลังบ้านก็ข้าวดิฉันงอกแล้วค่ะ น้องอย่าไปกินฝรั่งสาลี่แม่นะ ตัวนี้ชื่อ แดงประกายเพลิงค่ะ นี่รุ่นใหญ่ที่ดิฉันปั้นอีก2 ตัว แดงประกายเพลิงกับเดียวได้ค่ะ ดูค่ะ ดูบ้านนู้นไม่เอาควายสักที ควายอยู่แต่ขี้คน ดูโพดำค่ะ ดูแม่ใหญ่อยู่นู้นค่ะ ควายเล่นขี้โคลนค่ะ ดิฉันก็งานดิฉันก็ เยอะค่ะ ดิฉันต้องไปเปิดไก่ค่ะ เดี๋ยวไก่ร้อน ให้น้องเขาเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนร่มดิ เดี๋ยวพาไปตรงนู้นนะ คือต้องหาหลักเขา ย้ายน้องก่อนดีกว่า เพราะน้องจะเล่นขี้โคลนฉันไม่อยากให้น้องเล่น โอ้ยแม่ น้องอย่าลงนะแม่เหนื่อยนะแม่อาบน้ำให้หนู ไปทางนู้นก่อนน้องจะกินตรงไหน ตะวันขึ้นแล้วยังไม่เปิดไก่เลยสายไก่ร้อนลูกไป อย่าลงโอ้โหไม่เอาแล้ว รอสักวันเถอะค่ะ อาบน้ำหมดโอ่งหนึ่งเต็มโอ่งกว่านี่ จ้องจะเล่นขี้โคลนดำปึ๊ดปือค่ะ ไก่ร้อนแล้วนะนะนะอยู่คนละฝั่งยังจะล้อกันอีก อุ้ย ไก่ก็นู่น อยู่คนละ ไอ้นั่นอยู่ในสูบไอ้นั่นอยู่นู่น แค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะดู จับไก่ก่อนค่ะเอามือไหนจับดีคะ เด็กรถเมล์น้องทำอะไรน้องทำอะไรหรอ น้องทำอะไรเด็กน้องปูดน้องทำอะไร นี่คือตัวปั้นเลย สนุกเนาะ แค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะจับควายก่อนค่ะสวัสดีค่ะ